ถ่ายเหมือนเดิมแหละง่ายสุดละ
ไปเลย นี่แดงระเบิดหัวแม่ง
หนีไปฟาร์มป่าดีกว่า เออ ไปฟาร์มป่าแล้วเต้ย
แม็กกี้ตอนเริ่มเล่นตอนเริ่มแรกมันออกแล้ววัน
ไป
Rally อ่ะ
ออก อ่ะเดี๋ยว
ออกขวดเหรอ
ฟังตามกูนะ
ออกขวด
ไม่ออกคัสคอ ออก มือออกมือสเต็งสร้อยอินแล้วก็โทเทมสองอัน
คัส เมอร์สเตง ซอยเองโท
ยาแดงหนึ่งไม้หนึ่ง
จาแดงหนึ่งไม้หนึ่ง
ไม้หนึ่งเออแล้ว
อ่า แล้วไอ้มานาไม่เอาสักอันเลยเหรอ
ไม่เอาไม่เอามานะไม่เอา
แล้วแต่คนอ่ะ เมื่อกี้มันออกมาชาลีไงมันเลยไม่ใช่มานา
ใช่
อ๋อ
แล้วแต่คนเต้ยแล้วแต่คน
เออ
โอเค
นี่แหละ มันถึงยืนได้นานไง
แล้วแต่คนจริงๆ
แล้วน้องนั้นมันจะออกอะไรก็ออกเลย
อ๋อโอเคโอเค
ส่วนใหญ่ item หลักๆคงจะเป็น item กลางๆเกมก็เป็น PK ไม่ก็แท็บเล็ตอ่ะ
อ๋อ
แล้วต่อไปก็คือคาถาฟ้า ซึ่งคาถาฟ้าได้จากนั้นก็คงจะเป็นพวกเกาะกระดูกก็แล้วแต่ก็ว่าไป
มากันปากหวานให้หน่อยแม็กกี้
กำลังไป
แม็กกี้ชาวไว้เขาสั่งแล้วว่าไปดิ
โอ้ย
<laughs> พูดซะ
เต้ยกูอยู่เต้ยจะได้คิวไหมนะ
ถามว่ากูจะรอดดีกว่าไหม <laughs> ไม่ได้คิวหรอก
มึงอะหนีได้เหอะเออมึงหนีได้มึงหนีเลยไม่ต้องมาตายด้วยนะ
อ๋อโอเค
เพราะว่ามึงต้องเก็บตังค์ซื้อพี่ไม่ก็แท็บเล็ต แล้วแต่
อ๋อฮะ
เชี่ยคิดได้ไงวะ
แม็กกี้มันสตันได้ปะ ลองดูลองดู
ได้ได้เอาตัวไหนอะ
ก็เรียบร้อย
สักตัวตัวไหนก็ได้ที่สตันโดนอะ
กูไม่รู้ติกระเดเป็นกระเมกกันยังว่าเปรี้ยวอ่ะ
ไม่มีท่าสองนะมีแต่ท่าตัน
กูดมคลิป
เต้ยระวังนะอยู่คนเดียวเอาเหี้ย
กูดม กูดมคลิปตลอดเวลาเลย
กุมเลยโทษเวลามึงโดนมึงใช้ท่าหนีออกมาเลยนะอย่าไถเข้าไปนะ
มึงมี
อ่ารับทราบ
เดี๋ยวล่วง
เอาวิ่งกลับเฉยเลยสวยละ
ชิบหายแล้ว
เออ Chamoy
ตั้งมาแลกกันไปอยู่แล้ว
เอาเชี่ย
เอ้าเชี่ยแล้วนะ
บอกแล้ว
นึกว่าตาย
ไม่ต้องบอกว่าใครจะรักไม่รักยิงให้ตายเลยดิ มันเป็นอย่างนี้อ่ะบอกแล้วที่หลังเอาให้ชัวร์ไปเลย ไปคิวจะรัดเอาไปให้หมด แม่งรอดเดี๋ยวเนี่ย
สไลด์มัน
เอาถึงเบ็ดมาเบ็ดปั่นดาบไปแล้ว เลือดไม่พอนี่หว่าลา
โอ้ยรองเท้ากูได้ที
ดีนะกูแบบ กูไม่มีอันตีทั้งคู่เลยว่ะกูยังไม่มีอันตีเลย
ยิงได้ไหม
กลับเลยกลับเลย
หัวอยู่
เอ้ย
เออแอบตาย
แอบตายในทรายนะเออเอา
บอกเลยบอลเล่ครั้งแรกกับแมตช์ใหญ่
สไลด์ออกมาได้ปะสไลด์ออกมานะ
มาแล้วจ้ะ
เกมตีนะถือว่าช่วยกูเลย
ได้รู้เรื่อง
โอ้ขอบคุณมาก <laughs> ฟิปไอสวิปอยู่บนนะ ฮัลโหลอ๋อยังอยู่เหรอ ตัวจริงอยู่นี่นะ
นั่งสี่ตัวนะ
ดีนะไม่ลา
กลับกลับมานะ
เข้าดิ
โอเคกูมาละกูมาละ เข้าแล้วไป โอ้ยกระตุก
เอาตายตายโอ้โห
เออ
เหี้ยโดนกูอย่าโดนกูนะ
โอ้ยกู
ตายไหม
มึงดูเลือดกูดู
ไม่
พอกันเนี่ย
ไม่คือมึงอย่างน้อยเลือดมึงอะแค่นั้นอะเท่าไหร่กู80กู80กู90กูเพิ่งเด้งมาเนี่ย
กูเพิ่งเด้งมาเนี่ย
กูเด้งวีละ17เอง
เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นสายสเต็งมึงก็ต้องมีเกาะมากกว่ากู
เฮ้ยเข้าสิ
กูเอง
โอ้ยเลือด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 
มาแต่ละคน
โอ้ยกูมีโล่ฮิวด้วยว่ะกูลืม
Thank you
เอาคือเออแม่ง
เอ๊ะตาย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 กูตาย
อ้าวดีดีเต้ยเอาเลยเหรอ ไม่โอเคมานะกูโม
พอ
กูไม่มีอะไรเลยนะไปละ
ไว
กลับเพิ่มกลับ
เกิดแต่ก็ดีหนีมาหนีมา เยอะเยอะ
อีโอ้ยช่วยทันเว้ย
เยี่ยมาห้ามาห้า นี่ใครตายไปหนึ่งเนี่ย ไมกี้ใช่ไหม
อะไร
ใครตายไปหนึ่ง
เปล่า
Chamoy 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 Chamoy
กิด
กิด
เป็นอะไรที่ด่างพร้อย
รีบจบเดี๋ยวไหมเดี๋ยวมันจะเกิดเปล่า
รีบจบสิแครี่ลองมีที่ไหนล่ะ
เอ้ยป้าเอออย่างนั้นเอ้ยเอาเชี่ยเออ
ถอยมาดิ
เออ
ไม่ตายอีกแล้ว
พ่อมึงตายอีกแล้วเฮียเล่นอะไรไม่เล่นเล่นละกูจัง
นี่อารมณ์เดียวกับกู
ต่อให้อะไรมึงก็ตามนะแต่ ลา ไปจิกวิ่งเข้าไปจิกนี่นะ
อย่าไปกี้มึงอยู่นู่นเลยนะ
กูมีบาริไอดอล
กูไม่หากับมึงนะ
ต้องหากับกู
อาหารก็มึงกูก็หาร กูก็ตัวตายกินดันป้อมเลยจ้าเนียนๆเลย
เฮียคลิปสัตว์คลิปนั่นไง
โอ้โหเหี้ยเหี้ย
เอาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แอะ
โอ้ยโอ้ เอาเลยเอาเลย
อ๋อ
โอ้ยอีกนิดเดียวอ่ะ
เป็นไง แซบแซบ มาหากูมาหากู ก็ตายห่าหรอก
นี่ก็ตายห่า เฮ้ยไอตัวเนี้ย
กูต้องดิจิตอลแป๊บ
แจ๊ะแป๊บ ขวด
สวยไป
ซุปเปอร์สตาร์
โอ้ชิต
ตายมึงตายเต้ย
พึ่ง
โอ้ยังเตาได้อยู่เออฝีมือก็ได้อยู่
โอ้โห
ก็ไม่รู้สิก็ โดนไปหนึ่งตัวโอ้ยล่วงเยอะอยู่แล้วนะ
ว้าวพลาดเหรอคำนวณเวลาพลาด
เป๊ปมาเป๊ปมาเป๊ปเจ้ากูนี่ไง
หมดแล้ว
ไหล Rally
อื้อ
เก่งมากเต้ยนิดเดียวเต้ยเอาให้มันไม่ได้นะโอ้โหกูตาย
มาแล้วที
เอาเชี่ย
อุ้ยเฮียช่วยไม่ได้
ไม่ได้มีดาวสามสีก็ตีแรงอยู่อะ โอ้โหลุมกันฟาด
ดูกิจดูกิจดูกิจฟาดฟาดป้อมฟาดป้อม
นี่ตัวคนจริงต้องเล่นกับป้อมเว้ย
เออแครี่ของจริงต้องเล่นกับป้อม
เห็นไหมบอกเต็มเจ้ากูเชื่อยัง
เย็ด
อ้าว อ้าว กูยังไม่เกิด
อ้าว อ้าวแม็กกี้หลังเวอร์ใช่ไหมเนี่ย
เอา
ว้าย อ่านโง่ เฮ้ยกิจไม่โอเคนะ
เต้ยไม่โอเคเลย
ไปเลยไปกินไปเลยไปเลย
เอาเลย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 
ได้แล้ว
เพื่อน
เป็ดไปแล้วเป็ด
แม่งวินวอล์ก
ของอะไรดีวะเนี่ย
รอดปะวะรอดปะวะรอดปะวะ
แม่งอีกทีเดียวเย็ดเปียด
เย็ดเป็ด
อะไร
อะไรไม่เต้ย
ตัว เออปาดคอ
ดาบออกจะใหญ่ไปหน่อย เฮ้ยประเด็นเปิดแล้วเหรอ
เพื่อน
เต้ยเอาอย่างเงี้ย3-4 ตัวเนี่ยรูดรูดกูก็ได้เออ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เข้าหลังว่ะ
สู้คิว
โดนนอแม็กเข้าหลังว่ะ
นี่ กูส่งได้แค่นี้กูก็พอใจแล้วก็ได้คิว
โอ้สแกรี่เลย
ไม่ต้องตีแล้วป้อมเลย
อ้าวกูตาย
น่ะชนะพอดี
กูก็เกิด
โอ้
โดนสังเวย
มึงเข้ามาไวๆเลย
เฮีย Rally เล่นดีเล่นยากชิบเองเลย
รอโฟแป๊บนึงนะ